รถครอบครัว 7 ที่นั่งราคาคันนี้โคตรถูกมากๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเอง ภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ด้านหน้าของเขามือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีน้ำตาลพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 310,000 นะคะ สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรานะคะศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวรถบ้านมือเดียวราคาถูกๆผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ วันนี้พิงมารีวิวอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูแล้วนะคะ ราคาถือว่าดีมากๆ สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ได้เป็น Honda Mobilio 1.5 RS นะคะ ปี 2017 จดปลายปี 2018 ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ 310,000 บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยตัวนี้นะคะอยู่ที่ 2.79 ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถเลย ไฟหน้า multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าทั้งรอบคันแล้วก็ภายในด้วยนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้เลยได้ยางปี 2023 นะคะ แม็กแต่งซิ่งแม็กแท้เดิมจากตัวแม็กเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้มือจับตัวนี้นะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลย แล้วก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ใส่ซิ่งพิงบอกเลยคันนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้า มือจับจะได้เป็นแบบสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ตัวล็อกเหล็กรอยไม้อาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่น ปุ่ม push start มาให้อีกด้วย พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่ง คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่สีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้ใครที่สนใจด่วนนะคะ บอกเลยว่าด่วนราคาถือว่าดีมากๆสำหรับคันนี้นะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 180,000 กิโลได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอ touch screen นะคะแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ นะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้พร้อมเลยเชื่อมต่อบลูทูธให้กับคุณลูกค้าได้อีกด้วยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับคันนี้นะลูกค้าราคาถือว่า ดีมากๆ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเอง สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ กับราคาอยู่ที่ 310,000 310,000 นะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารคันนี้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับเบาะหนัง สีน้ำตาลมาให้นะคะ คุณลูกค้าออปชันฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆเลยนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ คุณลูกค้าติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วย สำหรับคันนี้นะ ลูกค้าออปชันฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆเลยนะคะ ผ่อน 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมตัวล็อกเด็กมีมาให้ครบเลย นะคะ มาดูในส่วนของ ยางด้านหลังยางปี 2023 แม็กแต่งซิ่งสวยๆ มาให้พิงบอกเลยว่าได้ชุดแต่งรอบคันมาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้นะคะ ไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ แล้วก็สเกิร์ตสปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไล่ฝ้ามาให้พร้อมติดกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งาน สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ ตัวนี้นะ สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยตัวนี้นะ ได้กุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย นะคะ อุปกรณ์ถาดรองพื้นมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ติดกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้ก่อนนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ติดชุดแต่งสเกิร์ตมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยางปี 2023 ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้แบบนี้ มือจับแบบโครเมียมมาให้นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับใครที่มองหารถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะคะ ราคาอยู่ที่ 310,000 นะคะ ซื้อสดนะคะ คุยรายละเอียดกันได้เลย นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อสดสามารถคุยรายละเอียดกับพิงได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ แผ่นเพจเช็คได้เลยจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นเบาะเดิมก็จะเป็นสีดำแต่ตัวนี้เขาหุ้มเบาะหนังสีน้ำตาลมาให้ใหม่ นะคะ คุณลูกค้าคู่มือต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบแน่นอน นะคะ มีคู่มือครบ แล้วก็การดูแลของตัวรถถือว่าดีมากๆสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าคันนี้ได้เป็นรถบ้านมือเดียวเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ โครงสร้างตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยนะคะ มีการตรวจรถให้นะคะ มีการตรวจรถให้ 274 รายการให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย พิงมารีวิวอัปเดตให้กับพี่ๆได้ดูเลยนะคะ Honda Mobilio 1.5 RS ปี 2017 จบปลายปี 2018 นะคะ 310,000 คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,900 นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,900 นะคะ ขอรายได้อยู่ที่ 15,000 ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ได้รถครอบครัวตัวท็อปชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่พิงเช็คให้นะคะ ค่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 50% เปลี่ยนให้ใหม่แน่นอน ชุดไฟหน้าของแท้ คันเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ คันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงสติกเกอร์มอกนะคะของเรามีการตรวจรถให้ด้วยนะคะ ปรับสภาพในส่วนของภายในห้องเครื่องเช็ค ในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใด ที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถครอบครัวพร้อมใช้งานแล้วก็ราคาที่ถูก พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะออปชันของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอนและที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปชุดแต่งรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ได้เป็น Honda Mobilio 1.5 RS ปี 2000
โมบาริโอ โมบิลิโอ
1.5 RS นะคะ ปี 2017 จดปลายปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ 310,000 นะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ขอรายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะคุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้เองนะคะต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นส่งรถสไลด์ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงค์มาด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ